ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ วันนี้พามาชมนะรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับผมของแบรนด์โตโยต้านะครับ ทั้ง 2 คันนี้เลยนะ คันแรกนะผมทางด้านซ้ายมือจะเป็น Toyota Avanza นะครับตัว 1.5G นะครับผมสำหรับตัวนี้ ปี 2019 ใช้งานมา 150,000 กิโลนะครับสำหรับ Avanza ซ้ายมือสีบรอนซ์เงินคันนี้ ทะเบียน 6526 นะครับ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ 419,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ปลายๆเท่านั้นนะครับ ใครกำลังหา Avanza โฉมนี้นะครับผมโฉมปี 19 นะ รีบมาดูเลยนะครับผมรีบมาจับรีบมาจองกันได้เลยนะครับ เหลือแค่คันสุดท้ายแล้วเท่านั้นนะครับผม แล้วก็มาที่กันด้านขวานะ สีดำคันนี้นะครับ เป็น Toyota Veloz นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.5 Smart นะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500 ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Smart ตัวเริ่มต้นนะครับผมฟังก์ชันปี 2022 จัดเต็มแล้วคันนี้นะครับ ตัวนี้มีรุ่นย่อย 2 รุ่นนะจะมี Smart และตัวพรีเมียมนั่นเองนะครับ แต่ถ้าพรีเมียมเรามีนะ แต่ถ้าทางของเพชรยนต์รถมือ 2 สาขาเสรีไทย 68 ตรงนี้ มีตัว Smart จอดอยู่นะครับผมราคาตั้งขายเบาๆ 599,000 บาท คันนี้ใช้งานมา 60,000 กิโลเท่านั้นเองปี 22 นะครับ รถประมาณ 3 ปี ใช้งานมาประมาณ 60,000 กิโล ตกปีละประมาณ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ไปปลายๆนะถึง 10,000 เท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจ Veloz ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะสำหรับรถครอบครัว7ที่นั่งนะผม 2 คันนี้นะครับ พามาชมพามาดูทุกซอกทุกมุม แล้วก็เรทผ่อนต่างๆ ดอกเบี้ยต่างๆ เดี๋ยวชี้แจงกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามช่องโอรวมรถครอบครัวมือ2มินบุรี หรือว่าจะเป็นช่อง TikTok นะครับโอเพชรยนต์หรือว่าเป็นโอรถมือ2นั่นเองนะสำหรับตอนนี้นะครับผมเปิดอยู่ 4 ช่องนะเป็นช่องนี้นะครับโอรวมเก๋งนะครับผมแล้วก็โอรวมรถกระบะ โอรวมรถครอบครัว แล้วก็รวมรถตู้นะครับผมนะตอนนี้เปิดอยู่ 4 ช่องฝากนะครับผม ค้นหาแล้วก็กดติดตามให้ผมหน่อยนะแล้วก็จะมีรถหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ ต่าง ๆ นานามาแนะนำให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาไปชมของตัว Avanza ก่อนเลยนะสำหรับตัวนี้ Avanza นะครับไฟหน้าได้เป็น multi-reflector แล้วถ้าเป็นโฉมนี้นะครับกระจังด้านหน้าตัวนี้นะเป็นตัวแบบแข็งแรงทนทานนะพลาสติกแข็งแข็งแรงเลยนะครับตัวนี้ นะตัวนี้ใบสคบมีนะผมชัดเจนแน่นอนตัว 1.5G นะครับปี 19 ใช้งาน 150,000นะ150,000 กิโล 419,000 บาทนะครับตัวนี้จะมีตัวไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะตัวนี้โครงสร้างเดิมนะครับผมสวยๆงามๆแบบนี้แล้วนะมาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินนะครับ กระจกหน้ากระจกด้านข้างต่างๆ เดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ในส่วนล้อ ตัวนี้ได้ยาง Dunlop นะยาง Dunlop นะครับล้อแม็ก แม็กขอบ 15 เรียบร้อยนะครับยางดันลอปปี 24 เลยนะ สำหรับตัวนี้นะครับ นี่ยางใหม่ๆขัดมาแล้วเรียบร้อยนะขัดเงาวับเลยนะครับแล้วก็เหลี่ยมสันด้านข้างตัวรถนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ต่างๆเดิมหมดนะสเกิร์ตนะครับผม แล้วก็ด้านล่างด้านข้างตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเปิดมาตัวน็อตฝั่งนี้เดิมๆนะครับผมน็อตด้านล่างก็เดิมเช่นกัน นะโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับแล้วก็นี่น็อตด้านหน้า เสา A ต่างๆเดิมนะแล้วก็ในส่วนของแผงประตูนะครับเม็ดอาร์คแผงประตูเดิมนะครับ นี่ สวยๆเลยพี่แล้วก็ตัวนี้เป็นแผงประตูนะครับนี่เป็นพลาสติกนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวผ้านิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง สวยนะยอมรับว่าสวยเลยสำหรับตัว G ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะเป็นฟิล์มลามิน่านะครับผมรถครอบครัว นี่ ระบบล็อกเด็กมีนะเม็ดอาร์คต่างๆเดิมหมดนะครับผมสำหรับฝั่งประตูนี้ไม่มีเปลี่ยนมาเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะเบนซิน 1.5 ลิตรนะครับตัวนี้จาก K Motor ด้วยนะที่สำคัญ Avanza ตัวนี้มาจาก K Motor เลยนะครับสวยมากนะสภาพคือดีมากเลยถ้าใครกำลังหา Avanza ใช้งานอยู่นะครับ นะแนะนำเลยนะครับด้านหลังมีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ฝาท้ายมาดูโครงสร้างกันเลย นี่ โครงสร้างเม็ดอาร์คต่างๆเดิมๆนะครับของตัว Avanza คันนี้ นี่ ยาวเลยนะครับแล้วก็นี่ ตัวน็อตนะครับไม่เคยมีไขเม็ดอาร์คด้านข้างรอบๆนะครับผมของตัวฝาท้ายนะ เดิมๆทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวน็อตต่างๆเดิม สภาพกริบมากนะครับผมแล้วก็นี่คุณพี่ดูจากด้านท้ายนะครับผมคือที่นั่งด้านหน้านะครับผมแถวกลางแล้วก็แถวท้ายนะ ที่นั่ง6กับ7ต่างๆเดิมๆนะครับตัวนี้พับเบาะไปด้านหน้าแบบ 60-40 ได้เก็บของได้นะครับหรือว่าจะเป็นรถ7ที่นั่งแบบนั่งกัน7คนได้เลยนะนี่โครงสร้างเดิมๆนะครับผมรถคันนี้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลยนะรับประกันนะผมดูจากสายตาแล้วก็การตรวจตาตรวจเช็คสภาพรถ200กว่าจุดเรียบร้อยแล้ว มีใบเซอร์แถมให้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับพาไปดูด้านในตัวรถกันเลยดีกว่านะครับผมว่าสวยแค่ไหนนะ เปิดมานะผมที่นั่งของคนขับเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ฟัง ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้นะครับ Avanza ได้เป็น multifunction แล้วเรียบร้อยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับนี่ไมล์อยู่ 158,252 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวนี้หน้าจอนะครับเป็นระบบ touch screen นะมีกล้องถอยเชื่อมต่อบลูทูธได้ USB เสียบได้ทั้งหมดนะครับวิทยุ FM ได้หมดเลยนะ ตัวนี้หน้าจอนะผมจะไซส์เดียวกับพวก Vios ต่างๆนะครับ หน้าจอเป็นระบบ touch screen นะสำหรับตัวนี้ Airbag แน่นๆ7ใบนะคู่หน้าต่างๆมีให้ครบแล้วนะครับ สวยเลย นะครับนี่ แอร์ปรับเป็นแบบปุ่มกดนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ หัวเกียร์ตรงนี้เดี๋ยวต้องมีการปรับนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามีรอยย่นรอยเหี่ยวการใช้งานต่างๆนะส่วนเบาะนะครับผมบอกเลยว่าเบาะเดี๋ยวต้องทำความสะอาดนะครับผมสภาพแรกเข้าเป็นแบบนี้เลยนะ เบาะต้องทำความสะอาดแต่ตัวหนังเบาะต่างๆ เป็นเบาะผ้านะครับ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะตัวลวดลายต่างๆ เดิมๆโรงงานแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านข้างแวะมาเลยนะเสาบีฝั่งนี้ เดิมนะครับผมน็อตเดิมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ที่นั่งด้านหลังนะ นี่เบาะหนังเบาะผ้าขออภัยคุณพี่เบาะผ้านะครับ นี่ ลวดลายนะเดิมๆโรงงานแบบนี้นะครับ ที่นั่งด้านหลังก็โอเคนะ ไม่แคบนะครับ นะอย่างเช่นตัวผมนะผมสูงประมาณ 170 นี่เข้าไปนั่งด้านหลังก็สบายแน่นอนนะครับ ใช่ถ้าใครนะสนใจอยากได้รถครอบครัว7ที่นั่งที่ราคาไม่แรงเกิน ผมแนะนำ Avanza นะอีก1คันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ 1.5G นะครับผมปี 2019 ใช้งานมาประมาณ 150,000 กิโลนะ รถครอบครัวเดินทางไกลบ่อยๆนะครับ Avanza ตอบโจทย์อยู่นะ 419,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 เท่านั้นนะครับผมมาต่อกันที่ Veloz เลย Veloz สีดำคันนี้ปี 2022 ไมล์อยู่ 60,000 นะคันนี้ 599,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ไปปลายถึง 10,000 ตัวนี้ตัว Smart เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ฟังก์ชันด้านในก็สวยนะครับ สวยเลยนะ สมรรถนะการขับขี่ต่างๆ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ นี่ดูด้านในกันเลยดีกว่านะ แล้วก็สตาร์ทรถให้ชมกันเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ปุ่ม Engine Start จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ พวงมาลัยตัวนี้ได้เป็น multifunction แล้วเรียบร้อยนะครับผม สวยๆเลยนะพวงมาลัยไม่มีลอกนะครับหน้าปริมาณตัวนี้มาอยู่ 66,000 กิโลเท่านั้นเองนะ จอกลางรองรับนะผมเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดนะ มีกล้องถอยนะสำหรับตัวนี้นะครับ สมาร์ทมีกล้องแล้วเรียบร้อยนะเบอร์บลูทูธ Android Auto ต่างๆ USB ต่างๆ เชื่อมต่อได้ทั้งหมดนะครับ นี่ แอร์ตัวนี้เป็นออโต้แล้วนะปุ่ม Engine Start นะครับผมนี่เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ นี่ Wireless Charger ระบบชาร์จไร้สายมีมาให้ครบแล้วนะครับ ช่องเก็บของตรงนี้มีมาให้ครบเลยนะสำหรับ Veloz นะฟังก์ชันแค่ตัวเริ่มต้นก็จัดเต็มแล้วนะครับ ดีไซน์เบาะได้เป็นเบาะหนังสลับผ้านะ ส่วนตรงนี้จะเป็นผ้านะครับผมนี่ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับนี่หนังหุ้มด้วยนะสำหรับตัวนี้สวยมากนะครับ สวยมากๆเลยสำหรับตัวนี้สีดำนะครับ ส่วนด้านบนนะครับนี่ด้านบนมีแอร์ให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวนี้ปรับอุณหภูมิไฟต่างๆ ระบบไฟมีครบแล้ว ที่นั่งด้านหลังนะครับ นี่เป็นเบาะเหมือนกันหมดมีแสงไฟด้านหลังนะครับ สวยๆเลยนะ550,000 599,000พี่ 599,000 บาทสำหรับ Toyota Veloz สีดำคันนี้ ไมล์เพียง 60,000 เฉลี่ยนะครับ ปีละ 20,000 กิโลเท่านั้นเอง สำหรับตอนนี้ถ้าใครอยากผ่อนรถครอบครัวทางเพชรยนต์นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่นะ 2.29 นะครับผมผ่อนได้ระยะเวลามากสุดคือ 7 ปี 84 งวดนะ ใครอยากผ่อนสูงดอกเบี้ยยิ่งต่ำนะผม ดีเลยอ่ะผ่อนสั้นดอกเบี้ยยิ่งต่ำนะผมขออภัยพูดผิดอีกแล้วนะครับผ่อนสั้นดอกเบี้ยยิ่งต่ำผ่อนสูงก็ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกัน ไม่สูงไม่มากจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าใครสนใจอยากจะออกรถกับทางเพชรยนต์ อย่าลืมติดต่อผ่านเบอร์โทรด้านล่างหาผมเซลล์น้องโอนะครับ 0886513730 หรือ add ไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้ก็ได้ สนใจรถคันไหนแคปหน้าจอนะครับผมแล้วก็ส่งให้ผมผ่านทางไลน์ได้เลยนะ เดี๋ยวดำเนินการกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครสนใจนะครับ มีบริการนะ แถมประกันนะผมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 1 ปีนะครับ ช่วยเหลือรถสไลด์รถยกต่างๆ ฟรีรอบทั่วประเทศเลยนะ 1 ปีเต็มๆนะครับ พร้อมกับประกันเครื่องเกียร์ฟรีอีก 1 ปี 20,000 กิโล ถ้าใครสนใจคันนี้ผมแถมให้เลยนะครับผม ก่อนจากลากันวันนี้ขออนุญาตฝากกดไลค์กดติดตามช่องโอรมรถครอบครัวมือ 2มินบุรีนะครับ แล้วก็ช่อง อื่นๆนะ ถ้าขึ้นที่หน้าจอนะครับฝากด้วย แล้วก็ช่อง TikTok ของผมโอเพชรยนต์หรือว่าโอรถมือ 2 นั่นเองฝากกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตกราบลาไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ